ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับจะมีรถมานำเสนออีกคันนะครับเป็นรถที่น่าใช้อีกคันมากๆนะครับก็เป็นรถที่ใช้ในครอบครัวที่นุ่มนวลนะครับขับสบายนะครับรถไซส์ใหญ่ XL นะครับเป็นรถตัวนี้ครับ Toyota แคมรี่ นะครับปี 2002 นะครับโฉมผู้นำนะครับผมตัวนี้นะเดี๋ยวยังไงเราไปชมกันดูนะครับผมโอเคครับ นี่นะครับ รถโฉมผู้นำสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับให้ชมกันก่อนนะครับ นี่ครับ รถสวยมากนะครับตัวนี้เป็นรถนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับสีสวยๆเดี๋ยวให้ดูรอบคันกันก่อนนะครับ ใครที่หารถใช้อยู่นะครับคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้มากๆนะครับเป็นรถที่ขับดีนุ่มนะครับ ขับสบายนะครับผม เดินทางไกลนี่สบายๆเลยนะครับผมใช้งานในชีวิตครอบครัวประจำวันได้สบายเลยนะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับเดี๋ยวให้ชมกันนะนี่ ย้ำนะครับว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะตัวนี้นะครับ นี่นะครับภาษี67นะกรกฎานะครับ ปี67นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยทะเบียนสวยด้วยครับ657นะ ตัวนี้ครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวยังไงเราก็ ไปชมนะครับภายในกันนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับผม แผงประตูนะครับ ภายใน สวยๆเลยนะครับผมออโต้นะครับ แอร์ดิจิตอลนะครับตัวนี้ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะภายในสวยๆเลยนะครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับตัวนี้นะ นี่ครับเบาะ สภาพเบาะยังสวยๆเลยนะครับเบาะนี่น่าจะ 95% ได้เลยนะครับ สวยมากๆนะครับเป็นเบาะหนังทั้งคันนะตัวนี้ครับ หรูหราแน่นอนครับคันนี้นะตัวนี้ครับ เป็นรถที่น่าใช้อีกคันเลยนะครับรถใน ราคานะครับบอกเลยว่าถูกมากๆนะครับผมตัวนี้นะครับราคาแบบ ถูกจน เหลือเชื่อนะครับตัวนี้เดี๋ยวยังไงไปแจ้งราคาอีกทีท้ายคลิปนะครับ นี่ครับ ไฟเฟยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างหลังกันนะครับ นี่นะครับด้านข้างหลังนะครับ สวยๆเลยนะครับผม มีกล่องนี่ทิ้งขยะตามรถหรูหรา VIP นะ ตัวนี้ครับสวยๆเลยดูเบาะครับ ใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้ เบาะสวยมากนะครับตัวนี้นะครับ มีม่านหลังนะครับตัวนี้นะครับตามสไตล์ VIP เลยของ Camry นะครับผมสวยๆเลย เนี่ยครับเป็นม่านหลังนะครับตัวนี้ ดึงลงเก็บลงได้นะครับนี่ครับ สวยๆเลยนี่ ที่วางเท้าโคงเท้าแขนนี่ดูนะครับ นี่ นะครับ ที่วางแก้วนงแก้วน้ำครบนะตัวนี้นะครับนี่ รถใหม่หลักล้านนะครับตัวนี้ล้านกว่าที่เท้าแขนสวยๆเลย นี่นะครับ มีแอร์หลังนี่นะครับแอร์หลังนะครับผมตัวนี้ คนนั่งหลังนี่สบายๆเลยนะครับผมแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับตัวนี้ สบายมากนะครับ เบาะดูนะครับเบาะสะอาดสะอาดเลยสวยๆเลยนะครับเป็นเบาะหนัง สภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับกิ๊บมากนะครับผม สวยๆเลย ใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังครับ รถ ราคาหลักหมื่นนะครับผมไม่ข้ามแสนนะบอกเลยนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ เครื่องสวยๆเลยนะครับผม สภาพกิ๊บเลยนะครับ ดูนะครับให้ดูนะครับว่าหน้าเดิมนะครับนี่คานเดิมหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับใหม่ๆเลยนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับผม นี่ ไดชาร์จนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับลูกค้า เช็คตามระยะเลยนะครับตัวนี้สวยๆกริบๆเลยนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับผม ความร้อนนิ่งๆนะครับเดินทางไกลสบายๆเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่ครับเครื่องสวยๆเลย นะครับสะอาดๆเลยนะครับผมเครื่อง โอเคครับ นี่ครับ แผงหม้อน้ำไปสวยเลยนะครับผมนี่หม้อน้ำนะครับ กิ๊บเลยนะครับยังสวยอยู่เลยนะครับเดี๋ยวไปดูท้ายรถต่อนะครับผม นี่นะครับมาดูด้านท้ายกันนะ ด้านท้ายสวยๆเลยนะครับสะอาดเลยนะครับตัวนี้นะครับกว้างๆเลย นะครับ กว้างๆเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับมีกล่องเก็บเครื่องมืออย่างดีนะตัวนี้ นะครับอันนี้มีแผ่นโฟมรองอย่างดีเลยนะครับผมนี่ ด้านท้ายนี่เป็นแผ่นโฟมเฉยๆนะครับ นี่ครับแผ่นรองสวยๆเลยไม้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ สภาพสวยๆเลยนะครับ นี่ครับยางลงอะไรนะครับนี่ ยางอะไรอยู่ครบนะตัวนี้ครับนี่ ท้ายเดิมๆเลยนะครับผม ไม่มีโดนนะครับเดิมๆเลยนะครับนี่ไม่ลงไม่แรงอยู่ครบนะครับนี่ครับยางลงอะไรอยู่ครบหมดนะครับยังไม่เคยใช้เลยนะครับสภาพสวยๆเลย นะครับ นี่ ท้ายเดิมๆนะครับนี่ท้ายเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับผมนี่ สภาพสวยๆกิ๊บๆนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ท้ายสวยๆเลยนะครับตัวนี้ ให้ดูอีกทีนะครับ ให้ชมกันอีกทีนะครับรถ สวยจริงนะครับมีรอยนิดๆหน่อยๆนะ ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับตัวนี้ รถรอยแทบจะไม่มีเลยนะครับ สีนี่ 90% ขึ้นได้เลยนะครับผมตัวนี้ สวยมากๆนะครับตัวนี้ โอเคครับ โอเคครับ
เดี๋ยว
โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงลองไปลองขับดูนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูเลยนะครับนี่ครับสตาร์ทนะตัวนี้นะครับระบบไฟขึ้นครบปกตินะครับหน้าจอนี่นะครับชึ่งเดียวติดนะครับรถเครื่องสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มากๆเลยนะครับชึ่งเดียวติดนี่นะครับระบบแอร์นะครับ เปิดปกตินะครับเป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะครับออโต้ก็ได้นะครับตัวนี้นะ วิทยุใช้งานปกตินะครับสามารถเล่น USB ได้ปกติเลยนะครับดูฟังเพลงสบายๆเลยแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ กระจกนะกระจกข้างเนี่ยนะครับ นี่ฝั่งซ้ายขวา ขึ้นลงครบนะครับด้านข้างด้านอะไรขึ้นครบปกติหมดทุกอย่างนะครับ4บานเลยเนี่ยครับขึ้นหมดปกติเลยนะครับ ไฟเฟยเนี่ยใช้ได้สมบูรณ์หมดทุกอย่างเลยนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ครบนะกระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ นี่ไฟสมบูรณ์หมดนะตัวนี้เกียร์นะครับนี่เรามาดูเกียร์ครับ เรา มาเช็คเกียร์นะครับว่าสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นี่ครับรถเครื่องเย็นๆอย่างเงี้ย เราไม่ต้องรอนะครับเนี่ยเดิน ถอยหลังนะครับเกียร์ถอยนี่นะครับ รถไปเลยนะไม่มีการรอร้อนไม่มีการรอรอบนะครับไม่ต้องรอนะครับเพราะรถบอกเลยว่าสมบูรณ์จริงๆนี่ครับเดินหน้าไปเลยนะครับนี่ตัวนี้นะครับรถ ไม่ต้องรอนะครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองนะครับ ขับกันดูว่าเป็นยังไงนะอัตราเร่งนะครับไปลองดูนี่ครับไปเลยครับผม นี่ครับไปเลยนะครับนี่เหยียบพุ่งไปเลยนะครับ รถบอกเลยว่ารถขับดีนุ่มนวลเลยนะครับนี่วิ่งดีมากนะครับแต่นิดเดียวรถพุ่งเลยนะครับไม่มีอื่นไม่มีรอรอบนะครับ เครื่องเกียร์นุ่มไม่มีดังไม่มีหอนนะครับเครื่องเกียร์นี่ครับเดี๋ยวเราเลี้ยวเราเทโค้งไปเลยนะครับไม่ต้องเบรกนี่ครับ ดีมากครับซ้ายขวาไม่มีดังรถขับนุ่มขับดีเลยครับไม่มีดังมากๆรถคันนี้นะครับ ปกติแล้วป้ายแดงนะครับอยู่ราคาล้านกว่านะครับแต่ตอนนี้ราคาลงมานะครับผมขายแค่ 99,000 นะครับ ถือว่าราคานี่ถูกมากๆนะครับถ้าอยู่ในท้องตลาดเราไม่รู้นะว่ารถสภาพแบบไหนแต่เราเน้นว่ารถเราคัดมาเรียบร้อยนะครับ เราขายแค่ 99,000 แค่นั้นเองครับราคาหลักหมื่นครับไม่ถึงแสน ลูกค้านะครับที่หาใช้บอกเลยนะครับ เอามาใช้นะครับเอาไปใช้เถอะครับคันนี้ราคานี้นะครับ ซื้อไปใช้ยังไงก็คุ้มครับนะ ยังไงรถสภาพนี้แสนกว่าครับแต่ขายแค่ 99,000 นะครับเอาไปใช้คุ้มๆสบายๆนะครับ ขับไปเลยปี2ปีไม่รู้จะได้ซ่อมหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับเพราะรถเนี่ยถือว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ 0800733492 นะครับดูรถสมุทรปราการนะครับใครไม่สะดวกมาดูเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจอย่าลืมติดตามที่ช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากๆครับผม ครับนี่ออกถนนใหญ่เลยนะครับนี่ขับเลยนะครับรถ ขับดีมากนะครับนุ่มๆเลยเดินทางไกลนี่สบายๆเลยครับผมนี่ รถเครื่องดีศูนย์ตรงนะครับ ไม่มีเบี้ยวไม่มีเฉไม่มีเอียงนะครับรถตรงๆเลยนี่ศูนย์ปล่อยมือได้เลยครับสบายๆเลยนะครับนี่ขับศูนย์นิ่งๆเลย นะครับ รีบเอามาใช้เถอะครับรถคันนี้บอกเลยว่าขับดีจริงครับ แคมรี่นะครับผมบอกเลยว่ายังไงมาตรฐานแคมรี่โตโยต้านี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับราคาถูกยังกับรถไซส์เล็กนะครับตัวนี้นะโอเคครับฝากไว้ด้วยครับผม โอเคครับก็ดูรีวิวกันไปเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับเราก็จะมาแจ้งรายละเอียดรถนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถแคมรี่นะครับปี 2002 นะครับตัวนี้นะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับมีม่านหลังไฟฟ้ามีแอร์หลังนะสำหรับผู้โดยสารนะครับตัวนี้ ภาษีตัวนี้67นะครับ ภาษี67หมดกลางเดือนแล้วตัวนี้มีประกันเหลืออยู่ประกันชั้น3เหลืออยู่ถึงกลางปีนะครับตัวนี้นะครบหมดเลยนะครับเจ้าของดูแลดีมากเลขทะเบียนสวยนะให้ไปเลยนะครับ657นะครับให้ยกให้หมดเลยนะครับตัวนี้เราแจ้งตัวนี้นะครับว่ารถคันนี้ ได้เปลี่ยนเครื่องมานะครับแต่ตัวนี้เราเปลี่ยนเครื่องแล้วลงเล่มเรียบร้อยนะครับจากเดิมที่เป็นเครื่อง 2,000 เราเปลี่ยนเครื่องเป็น 2.4 นะครับลงเล่มครบทุกอย่างเครื่องเก่าเคยแก๊สนี่คือเจ้าของเดิมเปลี่ยนเพราะว่าเครื่องเก่ามันล้านะครับตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับแต่ไม่เคยแก๊ส รถคันนี้เพิ่งติดมานะครับวิ่งยังไม่ถึงแสนโลเลยนะครับเครื่องใหม่นะครับฟิตเลยเครื่องสมบูรณ์มากๆนะครับใครที่หาใช้อยู่ไม่ผิดหวังนะครับบอกเลยนะครับว่าคันนี้คุ้มแน่นอนราคานะครับแค่ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับหารถคันนี้นะครับเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันนี้คุ้มมากๆนะครับ เอกสารการโอนครบหมดนะครับรถภายในสวยเป็นเบาะหนังนะครับ VIP เลยเบาะหนังสวยๆนุ่มๆเลยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับเข้าชิดไม่มีรอเครื่องเกียร์ดีมากๆนะครับไม่มีรอเลยนะครับ ส่วนช่วงลงช่วงล่างนะครับ นุ่มจะมีด้านหลังนิดนึงนะครับ ที่ว่าอาจจะมีดังนิดเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นไรถ้าเกิดลูกค้าปิดจบไม่มีต่ออะไร ผมจะมีโปรโมชั่นแถมให้ก็คือเดี๋ยวผมเก็บช่วงล่างให้นะครับ ข้างหลัง แล้วถ้าเกิดใครสนใจจริงๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่เลยนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนไม่ต่อนะผมเปลี่ยนให้เลยเป็นฟิล์มเซรามิกตัวใหม่ตัวแพงนะ6-7 พันผมเปลี่ยนให้เลยนะครับ สนใจนะครับ 0800733492 นะครับ ดูรถที่สมุทรปราการเทพารักษ์นะครับ หรือจะให้เราจัดส่งให้ก็ได้นะครับ บอกเลยนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับ พร้อมใช้สุดๆเลยนะครับ รถขับดีมากๆนะครับ เดินทางไกลนี่สบายๆเลยนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ใครที่สนใจรีบจับจองนะครับ เดี๋ยวจะช้าเดี๋ยวจะพลาดนะครับคันนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back. 그 밤을 되돌리고 싶어.